ครับผมก็เป็นคลิปต่อนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ เดินโกดังลัคกี้โฮมนะครับแหล่งรวมเครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งคละเคล้ากันอยู่ในนี้นะครับ ท่านใดที่ติดตามรับชมคลิปผมก็จะรู้ว่าผมมารีวิวที่นี่ตลอดนะครับนะก็วนๆเวียนๆนะครับ อันนี้ Kenwood นะครับ อันนี้เป็นลำโพงแนว ออกแนววินเทจนะครับ อาจจะเก่าบ้างนะ แต่ราคาผมไม่แน่ใจนะ คือต้องติดต่อกับ ทางเพจเขานะครับ ทางเจ้าของที่เขาดูแลนะครับ <coughs> ราคาไม่ได้ติดนะครับนี่ เป็นตู้ลำโพงแนววินเทจแนวแบบ ทั้งเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ ตามสภาพนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า สภาพสวยก็มีนะครับ ก็ราคายังเต็มอยู่นะครับ อันนี้ ถ้าติดตามทางเพจก็จะมีการลดราคานะครับ ให้ดูตามเพจแล้วกันนะครับ นี่ใส่เทปคาสเซ็ตสองอันนะ เป็นเครื่องเสียงญี่ปุ่นที่ต้องผ่านหม้อแปลงไฟร้อยโวลต์นะครับ ผมแนะนำสถานที่นะครับ วันนี้ก็ ท่านที่ท่านใดที่รับชมทาง เพ <coughs> จทาง YouTube ผมก็จะรู้ว่าผมมาโกดังนี้ประจำนะครับ นี่ แบรนด์หลากหลายแบรนด์นะผมให้ดูนะครับนะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ จะไปดูเองก็ได้นะครับ หรือว่าหาซื้อตามร้านที่เขามีผ่านการ คิว ซี ที่แบบ สินค้ามีคุณภาพก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไปดูเองก็จะไปดูได้นะครับ อาจจะได้ของที่ไม่ ไม่ดีมากนะครับ ก็ไปดูเอานะครับนะ ผมแนะนำนะครับ เป็นการแนะนำสถานที่นะครับผม <coughs> เนี่ยบางอันก็จะ ไว้พังบ้าง อดอกลำโพงเจ๊งบ้างนะ นี่ป้ายหลุดบ้างยามาฮ่านะครับ ท่านใดที่ไม่ถือสาหาความกับเครื่องเสียงประเภทนี้ก็ไปดูเอานะ พอฟังได้บ้างไม่ได้บ้างนะถึงสวยบ้างก็มีนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงเนี่ย เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณก็มีนะ แต่ว่าผมดูสภาพแล้วมันเหมือนมัน มันใช้งานไม่ได้ครับนะ ก็เป็นโกดังญี่ปุ่นที่เขา มีมานานแล้วครับตัวนี้นะ มีทั้งลำโพงกีตาร์นะครับ เครื่องเสียงเมื่อก่อนของใช้ต่างๆนะ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็นโกดัง อันนี้ของ Kenwood นะครับ นี่สภาพสวยกิ๊บก็มีนะครับนะ แต่เราก็ต้องไปตามวันเวลาที่เขาลดราคานะครับ หรือว่าเขา ลงของใหม่ล็อตใหม่ก็ติดตามทางเพจเขานะครับ ที่ผมขึ้นป้ายไว้นะครับ แอล เอช Audio นะครับ เพื่อที่จะ ได้รับอัปเดตต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตโกดังนะครับ ผมผมใส่เสียงนะวันนี้นะ เพราะว่าผมพูดในคลิปมันไม่ค่อยโอเคนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมไปรีวิวนะครับ ผมก็ต้องไปบ่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าผม รีวิวของโกดังแบริ่งคิงไกแล้วก็โกดังลัคกี้โฮมนะครับสองที่นะครับ ที่อื่นผมก็ไปไม่ถูกนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเดนนอน อ่าก็เป็นแบรนด์ที่คุ้นๆหูนะครับ ลำโพงเซ็นเตอร์ต่างๆนะนี่ สวยกิ๊บเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ อ่าบางคนก็ไปทันบ้างไม่ทันบ้างนะบางคนก็บอกว่าราคาแพงบ้างนะครับก็ อ่าผมว่าราคามันยังหนักอยู่นะสำหรับของที่ อ่ายังไม่ผ่านการ คิว ซี นะครับก็คืออาจจะยังมีทั้งเสียบ้างไม่เสียบ้างปนๆกันอยู่ในนี้นะของ Yamaha นะครับนี่ ท่านใดอยากได้ ลองไปชมดูนะครับไปลองฟังเสียงหรือว่าไปเช็คแล้วอาการก็ได้อยู่นะครับ มีลดราคาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นราคาเหมา ราคาถูกก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลดลงมาตามราคาที่ป้ายนะ เนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ เนี่ยสวยๆก็มีนะครับนี่ผมไปวันแรกก็ลงของใหม่อยู่นะครับยัง ราคาแพงอยู่นะครับนะ ก็เปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับ วันอาทิตย์ก็เปิดนะครับ สามารถไปเดินดูได้นะพวกตู้ลำโพงนี่เยอะเลยอันนี้เป็นลำโพงแนว bookshelf ที่ใหญ่นะครับเป็นลำโพงแนววินเทจซะส่วนมากนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นลำโพงเล็ก อีกส่วนหนึ่งนะบางอันก็ฟ้าหลุดอย่างนี้นะครับนะ นี่ นะครับก็เป็นการแนะนำสถานที่นะครับนะ ไม่ได้ไปอวยสถานที่เขานะครับเพราะว่าผมมาทำคลิปที่นี่บ่อยมากเลย นะครับเนี่ย เนี่ยคนก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ อ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่ความ สมัครใจของท่านผู้ชมนะครับจะไปซื้อเองจะไปดูของที่มันเรายังไม่รู้ว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับก็ไปดูได้แต่ว่าถ้าเราอยากมีความมั่นใจในการรับชม เครื่องเสียงที่มันผ่านการ คิว ซี แล้วก็มีหลายสถานที่นะครับให้เราเลือกซื้อก็ดูตาม ช่องผมได้นะครับนี่โฮมเซ็นเตอร์นะ ไม้สวยๆอย่างนี้นะครับนะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลำโพงแนว อ่า bookshelf ลำโพงตั้งโต๊ะเล็กๆนี่ <coughs> ของ Onkyo นะครับนี่ สวยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายยี่ห้อให้ดูนะวันนี้ถ่ายรวมๆเลยร้อนมากนะ โกดังนี้ก็อยู่ในเขตของสำโรงนะครับหลังตลาดสำโรง เอ่อมาทางถนนรถไฟเก่านะ ถนน รถไฟเก่าทางรถไฟเก่านะครับหลังตลาด สำโรงนะครับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ประมาณสิบห้าบาทนะครับผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากหน้า โรงพยาบาล สำโรงการแพทย์นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของลำโพงนะครับ วันนี้พาชมตาคลิปแรกก็เป็นคลิปเครื่องเสียงนะเครื่องเสียงที่เป็นแนวพวกแอม ดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับฝั่งโน้นนะครับนะ อ่านี่ บางคนไปไม่ทันก็บอกว่าเอ๊ะดูในคลิปผมทำไมมันของมันเยอะนะครับแต่พอไปแล้วของหมดนะ มันก็ต้องไปให้ทันนะครับนะต้องไปให้ทัน ต้องไปดูราคานะ ผมแนะนำสถานที่นะครับวันนี้นะ อ่า เจตนาคือต้องการแนะนำสถานที่ให้ท่านผู้ชมได้ไป เลือกซื้อเลือกหานะเอามาใช้เองนะ นี่ครับ ต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะเลือกของไม่ไม่ดีไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนมากก็จะ ฟังเป็นนะครับนี่ ผมพยายามให้ดูรวมๆนะครับ <coughs> เนี่ย สวยกิ๊กเลยยังเขาเปิดหน้าดูนี่ของเดนนอนนะครับนี่สวยสวยมาก ดอกอะไรยังกิ๊บอยู่เลยนะ นี่ครับ โดมอะไรยังสวยอยู่เลยนะเนี่ย ของเดนนอนนะครับนี่ นี่ ที โอ เจ แอล เจ็ดเจ็ด นะครับ <coughs> นะครับ ก็โกดังนี้ก็อยู่ในเขตของสำโรงนะครับ ค้นหาทาง Google Map นะครับ ก็ อ่า Lucky Home นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบรนด์ดังๆก็มีนะครับ ผ่านไฟร้อยโวลต์นะครับ เป็นสินค้านำเข้าญี่ปุ่น ซึ่งก็ มีทั้ง พังมั่งไม่เสียมั่งอะไรคะกันอยู่ในนี้นะครับนะ ไม่มีการ ไม่มีการ คิว ซี หรือว่าแจ้งอาการนะครับ ว่ามีตรงไหนเสียไม่เสียนะ ของอันนี้คือโกดัง Lucky Home นะครับ แต่ถ้าเป็นโกดังทาง แบริ่งคิงไกก็จะแจ้งราคานิดหนึ่งว่ามันเอ้ยแจ้งแจ้งอาการนะครับ ว่ามีเสียตรงไหนบ้างนะ ราคาก็ แตกต่างจากตรงนี้เยอะนะครับ ไม่มีลดราคานะครับของ ของแบริ่งนะครับนะ ผมไปสองที่นะครับ ก็เอามาลงอีกรอบหนึ่งนะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในการ เลือกซื้อสินค้านะครับนะ นะครับ ผมก็ต้องการนำเสนอนะครับ ไม่ใช่การ ทำลายซึ่งกันและกันนะครับ ก็เป็นการนำเสนอแล้วกันนะครับนะ ผมพยายามทำคลิปให้เป็นกลางนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าก็จะ พยายามพูดในส่วนที่ผมพูดนะครับ พาดูสินค้าดีกว่านะครับนะ ก็อันจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้านะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นโกดังที่เขานำเข้ามานะครับ บางท่านก็บอกว่ามันเป็นขยะของ ของเขานะครับ ก็เออแล้วแล้วแล้วแต่เราจะคิดนะครับ เราชอบเราก็ไปซื้อนะครับนะ นี่ ผมอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดนะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คลิปเก่าๆที่ผมทำคลิปไว้นะให้ไปดูนะครับ ผมจะถ่ายละเอียดกว่านี้เยอะนะ นะครับ มีคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะ ในช่องผมเนี่ยเยอะมากนะครับ ของของไอ้เนี่ยโกดังลัคกี้โฮมโกดังแบริ่งคิงไกเนี่ยผมทำมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่โกดังนี้ยังไม่ยังไม่ขายเครื่องเสียงเยอะขนาดนี้นะ นะครับ ผมไปค้นเจอพอดีแล้วผมก็ไปเข้าไปขออนุญาตเขาถ่ายคลิปนะครับ อันนี้คือไม่ได้ถ่ายโดยพลการนะครับ ก็คือต้องขออนุญาตทางเจ้าของเขานะครับ เนี่ยเทปคัสเซ็ตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าฟังได้หรือเปล่านะครับนะนี่ ส่วนเทปคัสเซ็ตนี่ก็เยอะนะ บางอันก็เอาไปเก็บไว้ก็ได้นะเนี่ยสวยๆนะ Panasonic ของแบบมันงานคลาสสิกอะครับ งานตั้งแต่สมัยเราฟังสมัยโน้นนะหลายหมื่นนะ หลายพันหลายหมื่นนะใช้ไฟร้อยโวลต์ร้อยสิบโวลต์นะครับ นี่นะครับก็เป็น ตรงนี้เป็นวิทยุเทปนะครับวิทยุเทปสมัยนั้นก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะเนี่ย เห็นไหมบางตัวก็แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นก็มีนะครับเยอะเลย <coughs> ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะตู้ลำโพง ตั้งโต๊ะนะครับ bookshelf ต่างๆนะ เยอะเลยนะตู้เล็กตู้น้อยนะครับนี่ ดูหนังฟังเพลงของ Bose ก็มีนะครับ บางตัวก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าอยากได้นะพวก Bose อย่างเงี้ย Denon อย่างเงี้ยลำโพง center ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นของ อ่า Victor นะครับเป็นชุดเลยเป็นเซตของเขานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับนะมีลดถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ติดตาม ทางเพจที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนะครับ อืม นี่ ฝั่งนี้เป็นเครื่องเสียงแอม integrate ต่างๆนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับนี่ เป็นล็อตๆ <coughs> เลยเลยเนี่ย นะครับส่วนส่วนนี้ก็จะเป็นพวก แอม ชุด home theater สมัยเก่าที่เราซื้อเป็นหมื่นนะ หมื่นสองหมื่นนะแพงนะครับนี่ ยามาฮ่าเงี้ยเห็นไหมสวยใช่ แอม integrate เงี้ย receiver นะครับนี่ส่วนมากแอมใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทีโอนะครับอยู่ที่โกดังแบริ่งก็เยอะนะครับประเภทนี้นะส่วนมากจะเป็นแอมนะครับที่โกดัง แบริ่งนะเดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะไปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับแบริ่ง แบริ่งคิงไก่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะแต่ว่า ของไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับของแน่นของแน่นก็จริงแต่พื้นที่จำกัดนะครับอาจจะไม่ได้ กว้างขวางเท่านี้นะราคาก็ สี่ห้าพันนะครับ สี่ห้าพันสามพันสี่พันสองพันห้านะครับราคาอยู่หลักๆนี้แหละครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่ว่ามันเราต้องไปเช็คสภาพเองนะครับคือ สภาพอาจมาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เต็มร้อยนะต้องไปดูเองนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ของถูกหรือว่าของที่เราเสี่ยงเราก็ต้องไปเสี่ยงเองนะครับแต่ว่า ถ้าเราอยากได้ของที่มันผ่านการ คิว ซี นะครับก็ไปหาซื้อตามร้านที่เขาจำหน่ายนะครับ เขาก็จะตรวจเช็คสภาพแล้วก็มีการรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะครับนะอันนี้ก็ ทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้การใช้เสียงเป็นกลางนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า คลิปก่อนๆนั้นผมอาจจะพูดในทางที่มัน ไปขัดขัดกับ การทำมาค้าขายนะครับอันนี้ก็ให้ให้เป็นทางเลือกของลูกค้านะครับนะ ผมไม่ได้เจตนาอะไรมากมายนะ เสียดายคลิปนะครับไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมถ่ายคลิปมาผมก็เหนื่อยนะ แล้วผมต้องมาลบคลิปออกนะครับผมก็ รู้สึกว่าเอ่อเราเราทำคลิปฟรีนะเดี๋ยวผม อาจจะต้องใส่เสียงนี่คือใส่เสียงใหม่นะ นะครับ แนะนำนะครับโกดัง Lucky Home สำโรงนะครับ อยู่ตลาดสำโรงนะครับ เข้ามาด้านหลังของ Imperial สำโรงนะครับ ถามคนแถวนั้นนะ วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะรู้จักนะครับนะถามวินมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็ค้นหาทาง Google Map นะ ผมขึ้น Google ไว้ด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูตาม จี พี เอส มานะ เดี๋ยวนี้มันนำทางมาง่ายนะครับ นั่งรถไฟฟ้า มาลงสถานีสำโรงก็ได้นะครับ จะได้ง่ายหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากขับรถส่วนตัวมานะครับ เดินทางมาได้นะครับนี่โอ้เยอะเลยดิ มาเต็มร้อยนะครับรถยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องติดตามทาง เพจของ แอล เอช Audio นะครับ เยอะเลยนะครับ ผมอัปเดตบ่อยนะครับของ Lucky Home เนี่ยครับนะ เขาเอามาเป็นโกดังโกดังเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะเลยนะครับ แต่ว่า สภาพก็อาจจะ เก่าบ้างใหม่บ้างปนๆกันอยู่ในนี้นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ